เป็นพี่น้องกันแบบพี่น้องเลยแล้วหนูก็เรียกพี่นิกกี้ว่าลูกพี่ตลอดคลิปที่นุ่นแบบถ่ายแกล้งไก่พี่นิกกี้ก็คือพี่คนที่พี่นิกกี้อ่ะคุยโทรศัพท์ด้วยก็คือคนคุยหนูคือไปตามไปดูที่ตะกองตลอดก็คือมันไม่มีอะไรเลย
เออ เออ เออ
คือใครจะคิดอะไรกับเราเนี่ยเราแบบไม่สามารถที่จะ ไป control ความคิดของเขาได้คือมันเป็นสิทธิของเขาแล้วก็เป็นความคิดเห็นของเขาเนี่ยค่ะคือเราไม่สามารถตามใจคนทุกคนได้
ความรู้สึกนุ่นหลังจากที่มันมีกระแสถาโถมเข้ามาตอนนั้นน่ะ
เราแบบทัวร์มาลงเราเยอะรู้สึกไงบ้าง
เออเรารู้สึกยังไงบ้างมันเครียดหรือยังไง
ตอนแรกหนูงงนะหนูงงว่าอุ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเลยแบบอยู่ๆก็แบบว่าอุ้ยมีคนมาเม้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะตอนแรกที่รู้ข่าวที่มีคนโทรมาอะไรเงี้ยว่าแบบอุ้ยมีคนแบบปั่นทวิตเตอร์อยู่นะจะตกใจนะอะไรเงี้ยเราก็ยังแบบเออหรอเราก็ไม่สนใจแล้วนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ ก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่งงค่ะ
แล้วพอกระแสมันแรงขึ้นเรื่อยๆคนเข้ามาด่าเยอะขึ้นเรื่อยๆตอนนั้น
อืม
เราคิดว่าตอนแรกหนูก็คือเหมือนหนูเคยเห็นดราม่าอื่นอย่างเงี้ยแบบว่าหรือแบบข่าวอื่นเงี้ยค่ะหนูก็นึกว่าแบบเอ้ยมันคงเป็น
รับมือยังไง อ่า
วัฏจักรหรือเปล่าคงเป็นแบบเอ้ยเรื่องปกติที่แบบ
อ่า เดี๋ยวผ่านมาก็ผ่านไป
ใช่คงแบบเอ้ยคนเขาแบบโยงมาแล้วก็แบบ เป็นวัฏจักรอะไรเงี้ยแบบแบบให้แบบบทนางร้าย
เออ
<laughs> อะไรเงี้ย เราก็งงๆอยู่เราก็คิดเราก็ยังไม่คิดอะไรจนแบบ ที่บ้านเราโทรมาอาม่าโทรมาแล้วแบบว่าจุดที่แบบเรารู้สึกว่าเราแบบออกมาพูดหน่อยละกันอะไรเงี้ยค่ะก็คือที่บ้านโทรมาแบบอาม่าโทรมาเรารู้สึกว่าเราแคร์คนที่เราแคร์แล้วก็แบบเราแคร์คนที่เรารัก
อืม อืม
เรารู้สึกว่า มัน เราไม่อยากให้เขาเป็นห่วง
อืมจนถึงวันเนี้ยมันก็ยังมีคนด่าอย่างเงี้ยนุ่น
ก็มี
แล้วหนูจัดการตัวเองไงหมายความว่าไม่เข้าไปอ่านคอมเมนต์เลยหรือว่าอะไรยังไงบ้างหนู
หนูก็รู้สึกว่าคนที่เขาด่าเราเนี่ยมันเป็นความทุกข์ของเขา เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วก็คือเราตัวเราเป็นยังไงเรารู้แล้วก็ยิ่งหนูออกมาทำงานอะไรเงี้ยค่ะคือเจอคนในวงการด้วยคนที่แบบทำงานเบื้องหลังอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจเขาก็รู้ว่าแบบว่าเบื้องหลังเนี่ยคือมันไม่ได้มีกัน2 ต่อ 2 ค่ะมันแบบทีมงานแบบ5 6 7 8 9 10แบบเยอะไปหมดแล้วก็มีการแบบผ่านทีมผ่านอะไรผ่านแบบหลายสิ่ง
เออ มีทีมงาน
หนูเล่าการ
ค่ะ
นะ
ทำงานกับนิกกี้หน่อยว่าแบบมันจำเป็นต้องถึงเนื้อถึงตัวอย่างที่ชาวเน็ตเขามองว่ามันเกินงามไปอะไรอย่างเงี้ยหนู
ในแต่ละหนึ่งเทปที่เขาเอาเราไปออกมันมีการได้พูดคุยกันไหม
อธิบายหน่อยว่าวิธีการทำงานกันยังไง
มันเป็นการเตรียมหรือเปล่าเอางี้
ส่วนของคอนเทนต์เนี่ยก็คือปกติแล้วอ่ะคือนุ่นกับพี่นิกกี้ด้วยความที่สนิทกันมานานมากแบบตั้งแต่อยู่แบบ GMMTV อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผู้จัดการเดียวกันอยู่กับแบบ น่าจะ 7-8 ปีได้ที่รู้จักกันมาเขาก็จะเห็นเราตั้งแต่แบบที่แบบเล่นซีรีส์ที่แบบเป็นวัยแบบวัยใสอะไรเงี้ยค่ะจนแบบว่าเขาชวนเราไปออก YouTube วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นิกกี้ที่แบบให้โอกาสค่ะเขาก็แบบเหมือนแบบเอ้ยลองแบบเล่นแนวนี้ดูบ้างสิอะไรเงี้ยแบบลองแบบเปลี่ยนลุคดูบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
แต่ว่าคือหนูก็รู้ว่าช่องพี่นิกกี้แบบเป็นแบบแนวไหนอะไรยังไงเราก็แบบช่วยผลักดันพี่เรา
อืม เออเออ
เพราะว่าพี่เราเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าคอยแบบ นุ่นไปรายการนี้ไหมไปงานนี้ไหมก็คือแบบว่าคือช่วยผลักดันกัน
อืม
เป็นพี่น้องกันแบบพี่น้องเลยแล้วหนูก็เรียกพี่นิกกี้ว่าลูกพี่ตลอด
อืม
เราก็จะเรียกว่าลูกพี่
อืม
พี่ลูกพี่จะเอายังไงลูกพี่บอกมาเดี๋ยวหนูโอเคหนูได้หมดหนูช่วย
อืม
ก็คือความหมายของนุ่นหมายความว่าพี่นิกกี้เขาต้องการให้เรา
ก็คือ ช่วยกันผลักดันกัน
คุย
อยากให้เราเล่นแบบนี้แหละถูกไหม
เราจริงๆไม่คือเหมือนแบบว่า
อืม
คือเหมือนแบบเราช่วยกันผลักดันกันคือเราก็เล่นคือเวลาเราเป็นคนทำงานที่แบบเราจริงจังแล้วเราก็ทำอะไรอะทำสุด
อืม
แล้วเราก็เหมือนแบบ ไม่อยากมาเสียใจตอนหลังว่าทำไมถึงทำไม่สุดหรือแบบทำไมถึงเราทำงานไม่เต็มที่ในส่วนที่
อ่า
อืม
เราจะสามารถเต็มที่มันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอความเต็มที่มันจะมีความถึงเนื้อถึงตัวกันมาก
ใช่
เออ
ตรงนี้เรามีการคุยว่ามันได้แค่ไหน limit ตรงไหน
อ่า
เราก็แบบก่อนเวลาเล่นอ่ะเราก็จะแบบเอ้ย ขออนุญาตนะคะก็คือแบบว่ามึงขอมายัง เรา <laughs> ก็จะแบบมึงขอยังลูกพี่มึงเล่นได้นะ <laughs> อะไรเงี้ย
อันนี้หมายถึงว่าขอก้อยมาแล้วหรือยัง
อ๋อหมายถึงว่าน้องคุยก่อน
ใช่
แล้วเขาตอบมาว่า
เขาบอกว่าเขาเข้าใจเพราะว่าเหมือนแบบว่าเหมือนแบบเขาทำ YouTube เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่สิ่งที่เราทำอ่ะเหมือนคนก็มองว่ามันเกิน
คือแล้ว
limit ไปหน่อยตัวเราแบบรู้สึกอย่างไรหรือว่าเราโอเคได้แค่นั้น limit เราได้เท่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าถามว่าความรู้สึกตอนนี้หนูรู้สึกว่ามัน
พอย้อนกลับไปดูเองอะไรเงี้ย
เป็นเรื่องที่มันทำไปแล้วแล้วมันก็แก้อะไรไม่ได้
อืม
แล้วมันก็ ออกไปแล้วอะค่ะก็หนูก็ไม่ใช่ว่าหนูไม่รับฟังเลยหนูก็มีคนที่เข้ามาแนะนำ
อืม
อืม
แล้วก็แบบเหมือนคนที่หวังดีแฟนคลับที่หวังดีเงี้ยค่ะก็คอยแนะนำว่าแบบว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะเราก็รับฟัง
อืม
ส่วน
อย่าง
ก็
ตัวนุ่นได้มีโอกาสแบบคุยกับก้อยไหมหลังจากที่มันเกิดเป็นดราม่ากระแสอะไรเงี้ย
ไม่ได้คุยค่ะ
มีเราไม่ได้รู้สนิทรู้จักกันส่วนตัวอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้สนิทค่ะ
แต่พอถ่ายอะไรสมมติเพจหนึ่ง EP อย่างเงี้ยเราได้มีรู้จักก้อยได้ไปคุยนอกรอบมาก่อนที่จะเกิดปัญหาว่าเขาเลิกกันอ่ะ เราเคยเจอก้อยไหม
เคยเจอตอนไปร่วมงานถ่ายตลกของฉัน
อืม
อ๋อก็คือร่วมงานปกติ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่เรายืนยันได้ว่ากับพี่นิกกี้คือ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ความสัมพันธ์ก็คือเป็นในสถานะ
พี่น้อง
ไม่มีอะไรเลยค่ะ มันมีอะไรไม่ได้เลยค่ะถ้าคือแบบว่าใครที่แบบคอยติดตามตั้งแต่ต้นจนจบอะไรเงี้ยตั้งแต่ดูก็คือจะรู้ว่าแบบไม่มีอะไรแล้วก็คลิปที่นุ่นแบบถ่ายแกล้งไก่พี่นิกกี้ก็
อืม
เออ
คือพี่คนที่พี่นิกกี้อ่ะคุยโทรศัพท์ด้วยก็คือคนคุยหนู คือไปตามไปดูที่ตะกองตลอดก็คือมันไม่มีอะไรเลย
เออ เออ คือหนูก็
อย่างพอเราไม่ได้ออกมาพูด
คุยอยู่แล้ว
ใช
อย่างพ่อเราไม่ได้ออกมาพูดหลายคนก็มองว่าเราทำให้คู่เขาเลิกกันตรงนี้เราเครียดหรือว่าเรารู้สึกยังไงบ้าง
เหมือนชาวเน็ตตัดสินไปแล้วว่านุ่นคือมือที่สาม
จากคลิปที่มันเกิด
เออ
คือเขาอาจจะตัดสินจากสิ่งที่เขาเห็นนะคะที่ความจริงมันอาจจะ
ขึ้นในของพี่นิกกี้
ไม่ใช
ยัง
ไม่
่
ไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือมัน เรียกว่ามันยังไงอะ เรา control คนอื่นไม่ได้เราไม่สามารถ control ความคิดใครได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เข้าใจว่าแบบทุกคนนะมันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันแล้วก็ทุกคนเป็นมนุษย์มีอารมณ์รักโลภโกรธหลงเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม อืม
คือเราพอเรามองกลับมาแล้วเรามีสติในการมองกลับไปก็คือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ มันก็เป็นอารมณ์ของมนุษย์
อันนี้
นุ่นน้อยใจพี่นิกกี้ไหม
อันนี้
ว่าจะถึงวันนี้พี่เขาไม่ออกมาแบบเคลียร์ให้เราเลยอ่ะ
เออ
หนูยังเข้าใจว่าเขาแบบกำลังรออยู่แล้วหนูก็เชียร์เขาตลอดเป็นกำลังใจให้ตลอดว่า
ให้เขาไปง้อ
เพราะเรารู้ว่าพี่เรารักคนนี้จริง
อ่า
เรารู้ตลอด
แล้วเขามาขอโทษเราไหม
แล้วเรากำ
ไม่แล้วเขามา
กำลังใจล้นมือค่ะ
เอากำลังใจเอากำพร้ามาอีก
พกพระไปดม
กำพร้ามาอีก ไม่แล้วพี่นิกกี้ได้มาขอโทษเราหรือว่ามา
คุยไหมได้คุย
อะไรยังไงกับเรามา
มีค่ะม
ยังไงบ้าง
ีค่ะว่าแบบว่าเอ้ยแบบว่า ขอโทษนะน้องน้องโดนทัวร์ลงเลยอะไรเงี้ยบอกว่าไม่เป็นไรพี่เพราะว่าเราไม่ได้แบบ ผลงานที่เราทำออกไปเราไม่ได้แบบคิดร้ายกับใครหรือเราไม่ได้แบบมีเจตนาว่าเราแบบ จะไปทิ่มแทงใคร
อืม
เราเจตนาคือเราอยากให้คนดูมีความสุขอยากให้ FC ที่ดูมีความสุขแล้วก็อยากให้ได้ทุกคนมีรอยยิ้มเราไม่ได้แบบออกไปแบบให้ทุกคนแบบไปทำร้ายใครเงี้ยค่ะสิ่งที่ออก
หลัง
อืม
ไป
จากนี้เราจะต้อง drop ความแบบเล่นเล่นจริงของเราลงหน่อยไหมหรือยังไง หรือว่าเดี๋ยวมันผิดคอนเซปต์เรา
จริงๆอ่ะหนูเป็นแต่กับช่องพี่นิกกี้นะ
อ๋อ
เพราะว่าแบบว่าหนูไม่ได้คือตัวตนหนูปกติอ่ะหนูก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นในชีวิตจริง
กับทุกคน
<laughs> ในชีวิตจริงหนูก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ
เออแล้วทางครอบครัวเราอ่ะมี
จริงๆเรามีคุยกับพี่นิกกี้ไหมว่าเราจะไปคุยกับพี่ก้อยเพื่อไปปรับความเข้าใจครับเพราะมันจะมีประเด็นหนึ่งว่าเพื่อนพี่ก้อยพูดว่ามีเพื่อนผู้หญิงมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่อยากพูดถึงอะไรเงี้ยเราอยากคุยกับพี่ก้อยไหม
คือเขาเคยบอกเราแล้วว่าไม่ใช่เราไงเราก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรเลย
อ่า
อืมค่ะ
กับเพื่อนพี่เขาละฮะ เราติดใจอะไรไหม เพื่อนก้อยอ่ะเขาออก
เพื่อนพี่ก้อย
มาแบบว่ามา story IG
มันเป็นสิทธิ์ของเขาหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วก็มัน ก็อย่างที่บอกว่าเรา control ความคิดเห็นใครไม่ได้เขามีสิทธิที่จะแสดงออกมาอย่างเงี้ยค่ะ คือหนูก็เลย
ร้องไห้ไหมนุ่นเจอหนักๆแบบครั้งแรกในวงการที่แบบ
อืม
โดนหนักขนาดนี้
ขนาดนี้
เครียดหนูไปวัดอะหนูสวดมนต์ปกติแบบหนูสวดนโมเลยไป9จบเลยจาก 3จบหนูรู้ตัวอีกทีจบที่9แล้ว
อืม
แล้วหนูก็พกพามาด้วย
เรามาลองมา
เพราะรู้แล้ววันนี้หนูพกพามาด้วยนะแต่ว่าพูดจริงแน่นอน
หนูพามาเต็มกระเป๋าเพราะหนูเพิ่งไปหล่อพระมันหนูเอามาแจก
อ่า
ก็เลยนิมนต์ท่านมานิมนต์ท่านมาเลย
อืมค่ะ
วันนี้ก็คือ
สุดท้ายนุ่นฝากถึงคนที่ติดตามข่าวแล้วกันวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเราแบบได้เคลียร์จริงๆจังๆอะไรเงี้ยอยากจะฝากบอกอะไรถึงคนที่เขาติดตามข่าวคนที่เข้าใจเราผิดไปแล้วไหม
ก็รู้สึกว่า หนูแบบไม่สามารถ control ความคิดของแบบแต่ละคนได้ก็ แต่ว่า ในชีวิตจริงอะเราแบบเราเป็นยังไงเรารู้คนที่ทำงานรู้แต่คนรอบข้างรู้อย่างเงี้ยค่ะก็แค่นี้หนูก็แบบ
อืม
แล้วหนูก็มีแฟนของหนูอยู่แล้วใช่ไหม
มีคนคุ
คนคุย
มีคนคุยโอเค
ย อ่า
อ่ะแล้วคนคุยเขาถามไหมกับเรื่องราวที่มันหนักหน่วง2-3
เออ
อาทิตย์ที่ผ่านมา
เขาเข้าใจเพราะว่าเขาก็อยู่ตั้งแต่แบบตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตอนแบบตั้งแต่
อืม
ไม่โอกาสกูฟัง
ตอนไปถ่ายงานอะไรเงี้ย
แล้วเขาไม่หึงเลยเวลาเราแบบอยากแบบหอมแก้มพี่นิกกี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่หึง
ดึง โอกาสหนูมาก
เขาไม่หึงเขาเข้าใจว่าเป็นงานเป็นทุกอย่าง
แล้วเขารู้จักกับพี่นิกกี้ไหมอ่ะ
อ่ะแล้วถ้าอย่างนี้แบบพอ
อะไรนะคะ
เขารู้จักกับพี่นิกกี้ไหมอ่ะ
เคยเจอกันค่ะเคยเจอกันที่กองที่ไปถ่าย
เคยเจอกัน อืมค่ะอะอย่างที่แบบครอบครัวมาถามเราว่าแบบเออเรื่องราวเป็นยังไงอย่างเงี้ยครอบครัวมีแบบอยากให้เราแบบเลิกทำบ้างไหม
รีบอีกแล้ว
ครอบครัวคือส่วนใหญ่เขาก็จะให้กำลังใจแล้วก็ไม่แบบมาถามแบบจี้เราเพราะว่า
ที่จะมาประสบว่าที่
อืมอืม
เขารู้ว่าเราเหมือนแบบมีปม ในเรื่องแบบเราเคยโดนบูลลี่ตั้งแต่เด็กเนาะแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องเสียงอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบความรู้สึกตอนที่แบบคนแบบท้าโถมเราอะมันก็เลยเหมือนแบบเหมือนเรารู้สึกเหมือนเราโดนลุมแล้วก็แบบ
อ๋อ อืมอืม
เหมือนความรู้สึกนั้นอะมันย้อนกลับมา
อ๋อในตอนนั้นที่ทำให้เรารู้สึก
ใช่ ใช่แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกเดิมแบบนี้อีกแล้วเหรอที่เราต้องเจอแบบนี้อีกแล้วเหรออย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าอ่า อืมอืมอืม
หนูจะฟ้องใครไหม
อ่ะน้องพี่มีคำถามค่ะ
นุ่นกับภาพที่เราโพสต์ล่าสุด ก่อนหน้านี้ที่น้องไงวะภาพให้อาหารน้องหมาอย่างเงี้ยค่ะนุ่นขา แฟนๆก็แบบจับตามองแบบภาพนั้นเป็นพิเศษมันอยากน่าจะ มันดูพอดีพอดีพอดี
จริงๆอะวันนั้นน่ะคุยกับทีมที่แบบปกติจะเป็นแก๊งทำบุญกันอยู่แล้ว
อืม
คือเราอะไปหล่อพระแต่ก่อนไปหล่อพระเราจะแวะให้อาหารหมาก่อนที่เกาะสุนัข
อืม กลับมา
ค่ะที่นครปฐม
อืม
ค่ะแล้วก็แวะให้วัดแถวนั้นซึ่งมันแบบมันแทนมาหมดอยู่แล้วแล้วก็ทุกอย่างมันก็รันมาแบบเรียกว่าอะไรอะจังหวะนรก
อืม มันกำลังจะไป
จังหวะนั้น
<laughs> แต่ว่าเราก็เราคือเป็นเราไม่ได้แบบว่าอุ้ยมีเรื่องแล้วเราไปทำบุญนะคือเราเป็นคนทำบุญมาตั้งแต่ไหนอยู่แล้ว
ตอนนี้ยังเลี้ยงแมวอยู่
ได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆที่คนเอาโยงกันใช่ปะ
ก็เห็นบ้าง
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรกับเรื่องเราทั้งหมด
หนูจะฟ้องใครที่แบบมาคอมเมนต์
โอเคค่ะ
อ่า
เสียหาย
มีทีมหลังบ้านคอยแบบเก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
มีทีมหลังบ้านเก็บข้อมูลค่ะแต่ว่าใจเราอะเราก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าด้วยความที่เราเป็นคนใจดีแล้วเราแบบไม่เคยโกรธใครแล้วก็ไม่เคยอคติกับใครอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเรายกโทษให้ไม่ต้องมาขอโทษเรานะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจากนี้ไปจะไปออกรายการอีกไหม ไปออกรายการพี่นิกกี้ไหม
ออกรายการใครคะ
พี่นิกกี้ EP พิเศษ
เออ
ออกอีกได้ไหม
นั่งรถวนกรุงเทพ
หรือว่าแบบเบรกห่างๆไว้
เออ
หนูจะไปออกไปด่ามันหน่อย
ก่อนอะไรเงี้ย โอเค
อ่าโอเค